สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมาเป็นดอกบาดเพอเวอร์เลยค่ะ
สวัสดีครับ
ขึ้นหนาแม่ม่านนะพี่น้องจ้า
เล่นะ
หมึกทาโกะตัวนี้โตใส่ใหญ่จ้ะพี่น้องจ้านี่
คนเล่า
พี่เห็นว่างามงามพี่น้องโตใหญ่คักนะคะ มันเลยแพรรัศมีหนวดมันยังงามนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง
นี่
คนๆเนี่ยค่ะเหนียวเหนียวหอมหอม
สุดยอด
จัดจ้านมากเลยนะคะ พี่น้องจ๋ามันต้องกินแบบนี้นะคะ แก้มด้วยกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งกรอบๆหวานๆนะคะ พี่น้องจ๋าตัดแก่เลี่ยนแก่ข้าวนะพี่น้องผักเครื่องเคียงก็จะมีผักหอมป้อมนะคะ เบบี้แครอทนะคะแล้วก็มีแร่ดิบนะคะมาตกแต่งด้วยพี่น้องเด้อแตงกวานะคะพี่น้องจ๋าบอกไปก่อนเด้อสิว่า
ตกแต่งตกแต่ง
ผักคือหลายแต่คือมากินผักกะสิว่าอีกเนาะพี่น้องเนาะเอาหมึกให้มันรอดก่อนนะคะ พี่น้องมาเด้อค่ะเด้อ มากินน้ำกันแซ่บๆค่ะ
มันเล่นตัวเป็นโล่ไหม
เออเอาก่อนที่จะไปกินได้พี่น้องเด้อพี่น้องอ่าสายควบคุมน้ำหนักนะคะ คุมหิวแล้วก็ขับถ่ายยากเร่งระบบเผาผลาญนะพี่น้องถามว่า อันจะยังขายกาแฟนางบีอยู่บอขายอยู่เด้อค่ะพี่น้องจ๋าขายออกอยู่เรื่อยๆนะคะ พี่น้องจ๋ากาแฟนางบีนะคะ เน้นคุมหิวนะคะเร่งระบบการเผาผลาญนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็ขับถ่ายยากอ่ากินจุกกินจิกน้อยลงนะคะ พี่น้องจ๋าหนึ่งห่อเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีสำหรับท่านที่โอที่โอนเงินนะคะ มีสิบห่อด้วยค่ะผู้ใดบ่กินกาแฟ
หนึ่งห้องสิบ
แล้วก็ผู้ใดบ่กินกาแฟก็กินโกโก้ก็ได้เด้อค่ะ พี่น้องจ๋าเอาผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาสอบถามข้อมูลรีวิวเพิ่มเติมนะจ๊ะเอาจวด
จวดจวด
วันนี้ขายก้อนกิน
แต่
เอาต้องเอาหนวดใหญ่ก่อนป้า ให้มันสมคำนั้น
มันก็ยิมันก็ย่อยเลย
มึงพี่น้องหนวดมัน
<laughs> เลย
สวยนะคะ
เลยแต่ละอันนะ
อ่ะ แต่ละ
อายอ่ะ
แต่ละตัวมันกะ บางตัวกะหยาบบางตัวกะบ่หยาบพี่น้อง
เฮ้ย
อันนี้ต้มสุกแล้วกะ เอามาน็อกใส่น้ำเย็นน้ำแข็งค่ะ เอาเมืองจิ้ม เพีย
เพีย เพีย
เพีย
เพีย เนื้อมันอร่อยไหม อร่อยว่าบ้านเราไหม เนื้อมันเยอะจริงนะ
เอาบ่แตกต่างจากหมึกบานเท่าดอก
อืม
อืม ทำบักไข่ ดอกมันใหญ่คือหนวดมันใหญ่มันสวย
เนื้อมันแน่นมาก
ตัวนี้ก็หยาบด้วยพี่น้อง
กระเทียมรอบนี้มาแซ่บดี กรอบหวานอร่อย
อืม ถ้าซื้อมาจากแมคโครพี่น้อง
ตัวเยอะ
แมคโครมันจะมีแบบฟิตแข็งไว้นะคะ ตัวนี้หนึ่งพันแปดร้อยกว่าบาท มันเด็ดความเป็นรสชาติของหมึกอ่ะ หมึกแน่นๆหลายกว่าหมึกบ้านเฮานะพี่น้องนะถามว่า ความแสบความหวานอย่างเนี่ย พอๆปานกันกับบ้านเฮานะพี่น้องนะ
อืม เนื้อมันเยอะ
อืม มันแน่น มันบ่พลอยปานใดเด้อพี่น้องเริ่มก็หยาบอยู่จ้ะ ถือว่าหยาบอยู่ อืม อืม
แต่ว่าผู้สูงอายุก็กินยากนิดนึง
อืม อืม กระเทียมโทน เพิ่มลูกเล่นเพิ่มความแซ่บไปอีก
อร่อย
หนวดมันใหญ่เนาะ
อืม อืม
กลืนลึกไม่ได้
กินมากตัวนี้มีจุกอ่ะ
อืม
ตัวนี้เกือบสองโลอ่ะ
โอ้
อืม
เอาหนวดเดียวก่อนกับท่านหนึ่งเบิดอยู่พี่น้อง
ลองเคี้ยวละเอียด อืม
อืม เอ้า หนวดเดียวนี่ฟาดไปหกนาทีอ่ะ
เดี๋ยวเร็วๆไม่ออก
อืม แต่ว่าถ้ากินแบบว่ามาใหม่ๆแบบบ่ได้ฟรีซแข็งไว้เนาะ
อืม
มันอาจจะไม่แข็งก็ได้
เป็นในภัตตาคารเนี่ย ก็อะก็เอามาหั่นเป็นแว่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 นบาง
อืม คนเกาหลีมากิน
อืม ก็คงจะบอกว่า ถ้าใส่ไปให้พวกสูกงเกี๊ยวกันอีกนาน
ของคนคือสีหนุ่มนะพี่น้อง ของคนเป็นๆเลยเด้อค่ะ
อืม
อันนี้ของเขามันอัดแข็งมากพี่น้อง
มันเดินทางมาไกล ดูใน YouTube มา โอ้โห วันนั้นมันจับมา อย่างเยอะ มึกนี่พลังเยอะ
อืม
มันจะไม่พลังเยอะได้ไงดู ดูกล้ามเนื้อมันดิ เนื้ออย่างแน่น
ของเพลงเมงสิต้องเอาง่ายๆเถอะพี่น้อง ต้องค่อยสมฐานะ <laughs> อืม สวย อ่ะ อืม สีมันสวย
น้ำอ่ะ จบได้แล้วสำลักเลย
หนวดที่สอง <laughs> อืม น้ำจิ้มแข็งดีครับ
นี่ถ้าไม่มีน้ำจิ้มแบบลอยๆนะตายกิน สมฐานะ <laughs> เดี๋ยว เจ็บหรือ เห็นเนื้อเนาะ คือมันแน่นๆมาเล่นแน่นอยู่คนแต่วินี้ง่ายกว่านี้กูนะ
อืม เอาไปผัดกะเพราเนาะ
บาย
หั่นบางๆไหม
แบบนี้บรรยากาศก็จะอย่างเงี้ย มันเป็นแว่นๆ ต้มนานปะเนี่ย
นาน
เออเห็นไหมมันต้องต้มนานๆไม่ไม่ชุกไม่เปื่อย
ต้มนานแล้วก็น็อกต้มเสร็จแล้วก็น็อกน้ำแข็งน้ำเย็น ไม่ได้
จุกมันจุกอยาก
เอาน้ำไหม บะสุกดีมันกะแข็งไปหน่อย
อืม อือหือไก่เต้นวดอือหือ
อืม
ไก่เต้นวดนี่กิน
เออ
เกี่ยวกัน
บ่ธรรมดา
คือเมื่อยกราม
ซื้อหมึกบานเท่ากินเอาเด้อพี่น้อง
ตัวใหญ่แรง
มันก็ไม่ได้แซ่บเกินโพดเกินโพดหรอก
ไม่เคยปลาหมึกรสชาติ
อืม แค่มันสวยเฉย
แค่แต่นี่เนื้อมันเยอะแค่นั้นเอง
อืม แพง
เอาไปว่าปัดเป็ดกับกุ้งเหนียวนะแหละ
ผัดกะเพราอร่อยนะบอกนะ
เออเอาไปหั่นหรือปัดเป็น กุ้งเหนียวเลย
ตัวก่อนนะไปผัดผัดกะเพราอร่อย
เออหั่นบางๆกับผัดกะเพราโอ้โหเนื้อแม่งเด็ดเลย
อืม
เราอยากกินเนื้อเนี่ยลองพับเนื้อจริงนี่เนื้อจริงเนื้อล้วนๆ สุดยอด
ปกติเลย
มัน
คนอ่ะ
มันก็มาว่าไปไปในแมคโคร มันอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ในแอม
มันอยู่ในตู้แจกแกง
ตู้แข็ง มันกลับมาเป็นรอบๆของเพิ่นไหมพี่น้อง
มันห่อไปเป็นตัวเลย
อืม
อืม อืม ไอ้คนทำมาส่งเรานี่ก็สุดยอดนะทำกว่าจะมาขายเนี่ย มันแปรรูปดีมาก
อืม อืม ป้ากินช้ากว่าหนูอ่ะ
ก็เลยเอามาเจลาจินนะ ใหญ่ไปเลย รวมตานะ เคี้ยวเคี้ยวไม่ออก อืม
ชั่วโมงหนึ่งสิมืดป่ะเนี่ย
กินกระเทียมมีมดกึ่งตัวเลยนะ
อืม ข้อสองหัว
โอ้ น้ำตาไหลเลย เคี้ยว เคี้ยว
ผู้เฒ่าเมื่อซิดจ้ะ
โอ้ อันนั้นก็จะกินกินกินอะไร
โอ้ก็เกือบหมดน่ะ
อืม
แล้วอยู่สองสามหนวด หนวดเล็ก
อืม
มันกินแกงไงมันกินแดงเลยบ่มันยำแล้วกลืดกลืดนะ อันนี้กลืดไม่ได้นะ
มาวะ เดือเรื่องกามมันเหนื่อมใหญ่อะ
คือเนื้อมันอะแน่น แล้วผู้ใดมักที่ว่าเป็นเนื้อปลาหมึกแน่นๆแล้วก็ได้ความรสชาติกลิ่นของปลาหมึกอะเวลายำนี่เป็นแบบรู้เลยปลาหมึกปลาหมึกอะ
เคี้ยว บอกปันนี่นะ
เออต้องต้องหมึกทาโกะ แต่ถ้าให้หลานแนะนำนะ หมึกบ้านเฮาก็แซ่บเพื่อนเอาหมึกบ้านเฮาล่ะ บ่หยาบซะบัดนี้
ปกติอยู่ใต้ก็จะกินหมึกไอเนี่ยหมึกหมึกกล้วยอะที่มันยาวๆอ่ะ
อืม
ตอนนั้นแกกินร้อยไหมกัน
หมึกกล้วยก็แซ่บแล้ว ย้อนไปเมื่อสองสามปี นี่คือ popular มาก
อืม
หมึกทาโกะ
ตอนนั้นตัวเจ็ดเป็นร้อยเอง
กุ้งอลาสก้าอย่างเงี้ย
ทำไมไอ้แบบเนี้ย เจ็ดเป็นร้อยเอง เฮ้ยตัวเกือบสองพันไหม ราคาแบบโอ้โห
อันนี้มันชอบ popular แหละพี่น้อง คนเราก็นำมากินอยู่แล้ว ของข่อยมาเลยเด้อ
ก็ก็หมดแล้ว
ไหนไงเลย เมืองพุ่งข่อยอืมของไงดีพี่น้อง
มักอยู่บอกแหมกินอะไรวะ
นางอยาก ถามว่าพี่น้องถามว่านั่งลำบากไหมคุณแม่โอ้ค่ะก็ลำบากพี่น้องท้องมันท้องมันค้ำแม่พี่น้อง มันหนีบอยู่หม่องระหว่างหน้าอกเข้ากับท้องแม่แล้วมันก็ดึงสิแม่พี่น้อง
เป็นลูกโป่ง อืม
นั่งพื้นแฮงบ่ได้เลยค่ะ หงายท้อง
ลุกบ่ขึ้น
ตีลังกาตั้งขนาดเวลานอนเวลาลุกขึ้นยังพี่น้องมันลุกตรงๆบ่ได้เด้ค่ะ ถ้าบ่ถ้าถ้านี่รับกับบ่มีผู้ใดเอาขึ้นเราต้องเอียงค่ะ ก็จะดันแขนท่านี้ขึ้นพี่น้องเอ้ยลุกแต่ละเทียนี่ปวดลาไปหมดเลยค่ะปวดคอขาปวดเข่าปวดท้อง คักอีหลีคนท้องอะนะหมดยัง
<laughs> หมดแล้ว
หมดไรนี่เหลืออยู่นี่อย่าขี้โกง
นิดเดียวเอง
ว่าเจ้าขี้โกง
<laughs>
ค่อยยังกินหมดสองหมดเลย
เออแน่
นะคะพี่น้องจ๋าเพลงมิวสิก บ่ผ่านบ่ผ่านมื้อนี้บ่ผ่าน กินโชว์ไม่ผ่านนะคะเธอเหลืออยู่หน่อยๆนึงเธอก็มากินให้หมดนะคะผู้ใดอยากจะลองกิน <laughs> ก็ไป
เออ ดูนะ
ก็ไปซื้อมากินเมืองเด้อค่ะพี่น้องรสชาติมันโอเคอยู่แต่ถามว่า มันหยำง่ายบ่ มันหยำยากอยู่ค่ะ
อันนี้จักซี่คนนะ
เออ
แบ่งกันไปคนละเสี้ยว
แมนแท็กซี่หาคนอ่ะอิ่มอยู่ค่ะพี่น้องจ๋าแต่คนสองคนเนี่ยว้ายจุกนะพี่น้องนะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะผู้ใดสนใจนะคะ ตัวช่วยดีๆนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักกินกินจุกกินจิบบ่อยอ่ะพี่น้องนะคะแล้วก็แนะนำกาแฟนางบีนะคะพี่น้องจ๋าคุมหิวเด้อค่ะเร่งระบบการเผาผลาญแล้วก็กินจุกกินจิบนะคะวันละหนึ่งถึงสองซองนะคะก่อนอาหารเช้าหรือมื้อหนักเด้อพี่น้องเด้อย้ำว่าก่อนอาหารเช้าหรือมื้อหนักนะคะพี่น้องจ๋าช่วยให้เรากินได้น้อยลงแล้วก็เร่งระบบการเผาผลาญอย่างปลอดภัยนะคะพี่น้องจ๋ากาแฟนางบีถ้าผู้ใดบ่กินกาแฟเด้อค่ะกะมีโกโก้ให้นะคะพี่น้องจ๋าโปรโมชั่นนะคะมันก็จะเป็นโปรโมชั่นส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินด้วยค่ะผู้ใดกะสนใจสอบถามข้อมูลรายละเอียดรีวิวเพิ่มเติมก็ทักแชทเข้ามาสอบถามนะคะหรือเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า